สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ใหญ่สายชิวครับ วันนี้มาตั้งขบวนที่สุพรรณบุรีครับผมเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรี ตั้งขบวนครับผม เตรียมตัวไปวัดสามตุ่มครับ จังหวัด อยุธยา นี่ครับผม ตอนนี้ตั้งตัวแล้วสี่คันครับผม ตั้งขบวนแล้วสี่คัน ยังเหลือครับ ยัง ยังรอครับผม นี่ผม สังกัดบ้านนอก มาเพียบ แล้วก็จะมีมาเรื่อยครับผม อันนี้ก็เอารถเทรลเลอร์มาใส่ปูนครับ คันนี้รถผมเองครับผม เดี๋ยวก็จะคันนี้ก็ใส่ปูนแล้วเรียบร้อยอยู่ข้างหลังรถ ใส่ปูนแล้วเรียบร้อย รอรถอีก หลายคันนะครับ อยู่เส้นเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรีนะครับ นี่เลย โอ้ย้อนแสง มาแล้วครับอีกคันหนึ่ง ทีเด็ดสุพรรณบุรีครับผม อาเยน สวยจัดครับ กำนันสมจิตทีเด็ดจังหวัดสุพรรณครับผม ตอนนี้ก็เริ่มมาไล่มาเรื่อยๆแล้วครับ ทีนิดทีนิดครับผม นี่ครับผมมากันเรื่อยๆ แน่ ทีเด็ดสุพรรณครับ มาต้องทักทายอย่างนี้ตลอด มากันเรื่อยๆครับ แต่ละคัน อืม นะ <laughs> สวยจัด มาเรื่อยๆครับผมรถอู้สุโขทัยก็มาครับงานนี้ มากันเรื่อยๆ เนี่ยครับโอ้โหล็อกกี้ เลิกกันมาครับผม เดี๋ยวก็จะมีมาเรื่อยๆผมมาอีกยาวๆ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ใหญ่สายชิวนะครับมาเจอในอีกคลิปหนึ่ง ตอนนี้อยู่ในวัดแล้วนะครับผม เต็มนะครับตอนนี้ เพียบเลย โอ้ แต่ละคันนี้แบบ สุดๆทั้งนั้นเลยครับ บอกได้เลยตอนนี้ ครับโอ้โห โอ้แสง ว้า แต่ละคันสุดๆทั้งนั้นเลยครับ ว้า สวัสดีครับ
ยูบรรดาครับยูบรรดา
อ่า เนี่ยครับผม ทีมงานเยอะครับวันนี้ นี่ยังไม่หมดครับ ยัง กำลังทยอยมาครับโอ้ย เดี๋ยวเราไปดูตอนอยู่ข้างในกันครับว่าเป็นไงบ้าง นะครับ วันนี้ก็มี อาสาเยอะแยะครับ อาสากู้ภัยมาเพียบเลยวันนี้ อ่าเราก็ไปดูข้างในนะครับ ดูเขาดำดินกันดีกว่า ว่าเป็นไงบ้าง ก็ตรงนี้ครับผมที่วัดไฟไหม้นะ อุ้ย นี่นะครับตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นทรายครับผม เอาทรายมาลงกันเพียบเลย อุ้ย ทั้งพ่วงทั้งดำอ่าทั้งหัวเดียวทั้งหัวลากโอ้โห มาเต็มครับตอนนี้ ออกได้เลย ตรงนี้ตรงที่ไฟไหม้นะครับ อืม มาหลายทีมครับผม สุพรรณสิงห์บุรีนะครับ สระบุรีนะครับ มาเต็มครับ บอกได้เลย นะดูบริเวณรอบๆเห็นยังสวยครับผม สวยจัด อืมยังสวยอ่ะ ไม่สนโลกอ่ะยังสวยครับผมอันนี้จังหวัด พระนครศรีอยุธยาครับ ก็จะมีอิฐ ปูนทรายหินนะครับมาเต็มครับวันนี้ วันนี้งานใหญ่ครับแต่ที่จอดรถไม่ค่อยเอื้อมหน่วย เพราะที่จอดรถน้อยครับวันนี้ ไม่รู้ว่าทีมงาน สระบุรีมาถึงยังนะครับทีมงานสระบุรี รู้ว่าทีมงานสระบุรีมาถึงยังนะครับ ตอนนี้เราอยู่นี่แล้ว นะครับ เราเดินรอบๆ โอ้โห รถแต่ละคันนี้ก็สุดจัดทั้งนั้นเลยนะครับผมบอกไว้เลย ครับผม นี่ครับอันนี้เขาก็ เอาอิฐมาลงนะครับ นี่ เพียบเลยอิฐ มาหลายคันครับโอ้ยคันนู้นรู้เลยว่าใคร ครับผม เอาองค์อิฐมาลง โอ้นี่ทีมงานเยอะมาก ครับหัวโอ้โหแต่ละคน สุดยอดครับ เด็กลงมันครับบอกแล้ว นี่ครับโอ้โหสุดจัดเลยคันนี้ เดี๋ยวให้ดูคันนี้ครับอ๋อ คันนี้ยังหล่อ ว้า บอกกี่ตัวแล้วมันนี่ โอ้ย ดูครับ วอ สุดยอดครับผมคันนี้ สไตล์ญี่ปุ่นปนไทยนิดนึง สวยจัดครับ อันนี้ก็จะเป็นปูน อันนี้ก็จะเป็นโรงทาน ของกินเพียบครับ บอกได้เลยวันนี้ ครับผมของกินเพียบครับ มาเต็มเลยวันนี้ บอกได้เลยครับวันนี้ งานใหญ่ครับผม วันนี้งานใหญ่จริงครับ ผัดซีอิ๊วอ่า ครับผมผัดซีอิ๊วแล้วก็มี ก๋วยเตี๋ยวเรือครับผม ขนมหวาน ก็มีข้าวราดแกงครับ ก็มีอันนี้ก็เป็นเป็นขนมหวานนะครับ ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็ได้เป็นไอติมครับผม ไอติม ของเยอะมากบอกเลยนี่ โอ้โหข้าวมันไก่ก็มีครับอืม อืม โอ้ขนมก็มีครับ นะครับผมขนมเค้ก อันนี้อะไรเป็นน้ำส้ม จุ๊บๆนะครับ นี่แกงขนมจีนแกงเขียวหวาน ก็เป็นโซนน้ำครับ เทียบครับวันนี้ อ่านี่ก็มียิงอุณหภูมิครับ ทำตามทุกขั้นตอน โอเคครับผมสุดครับวันนี้ หมายแล้วกัน เคฟโอ้โห โอ้น่ากินมาก ไก่ทอดครับผม เป็นโซนน้ำ โอ้โหลาบ ลาบน้ำตกอ้อย สุดจัด ขนมจีน ไอติม ก็มีวันนี้ เยอะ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 ครับวันนี้เยอะ ถือว่าเยอะครับ ยังมากันได้หมดครับตอนนี้ อีกเพียบ ยังมากันอีกเพียบครับตอนนี้ เพียบเลย โอ้โหสุดยอดเลยครับวันนี้ แหลมครับแหลม อืม เราก็รอลงปูนครับวันนี้ สุดจัดครับวันนี้เยอะมาก